Hollywood Game Night Thailand
กลับมาแล้วคุณผู้ชมครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม เอช ดี อ่ะตอนนี้อยู่ที่สระว่ายน้ำหลังบ้านของผมแล้วนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศกันสักนิดหนึ่งนะครับผม พร้อมแล้วเปลี่ยนไฟ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยบรรยากาศได้นะ
เออ ลงเลย ลง ลง
เฮ้ยนี่พี่ลี่โอ้ถ้ามีผ้าขนหนูนะลองคอนะ
ครับ ถ้ามีผ้าขนหนู วางคอสักนิดหนึ่งนะ
ลองคอหน่อยนะ
แล้วแล้วมีอะไรอีกครับ อยากดื่ม อยากดื่มอะไรครับ
ป๋าป๋ามาบ่อยไหมคะที่นี่
ว่างๆป๋าก็แวะมา
อ่ะ
เอ้ยเอ้ยนี่นี่เฮ้ยได้ feel ได้ feel
เอ้ยได้ feel
feel ได้ feel
ขอถามได้ไหมอ่ะอยากรู้ว่าพี่แท็กกับพี่ป๋องชอบลงอ่างเหรอชอบลงอ่างเหรอคะ
ได้ คุณอิงฟ้าคุณก็ยิงตรงแล้วเกินเข้าไปอ้อมๆกันอยู่อันนี้มุดหน้าดูเลย
ไม่แต่เขาก็ขออนุญาตแล้วไงเขาขออนุญาตแล้ว
แย่เลยอ่ะ บอกให้
อาบน้ำกับลูกอาบน้ำกับลูกไงลูกเล็กทั้งคู่ไง
อ่างั้นก็ลูกอ่ะก็ลูก
ตายแล้วไอ้นั่นตายแล้วไอ้นั่นตายแล้ว
อาบน้ำ ไอ้นั่นหายไปไหน
อาบน้ำกับลูกไง
เห็นมาถึงก็ลงเลย
ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้เขานั่งสบายแล้วนะวิธีการเล่นเกมเกมนี้นะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับมีชื่อเกมว่า ตบติดตอบ เกมนี้คือผมจะมีหมวดหมู่มาให้และมีคำตอบผิดๆมาเรื่อยๆอันไหนที่ถูกคุณรีบไปกดคนไหนที่กดได้ในคำตอบที่ถูกต้องสามารถไล่ฝั่งตรงข้ามออกไปได้หนึ่งคนแต่ถ้าเกิดว่าคุณเผลอเลยไปกดในคำตอบที่ผิดคุณต้องเนรเทศตัวเองออกจากอ่างเราเล่นกันจนกว่าจะหมดไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมถ้าพร้อมแล้วมาดูหมวดหมู่แรกกันก่อนเลยหมวดหมู่ที่หนึ่งคือเครื่องรางของขลัง
อ่า อ่า
นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครช่วยลุงเขาหน่อย
เครื่อง
ลุงก็อยากขึ้นนานแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาก่อน แท็กพอแล้วเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
ฮะ พร้อม เริ่ม ประคำดีควาย
ยังยังยัง ไอ้บ้า
ซ้อมซ้อม
ซ้อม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 
น้ำเต้า ปูปลา
อ่า
ยัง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 
เคราทองแดง
อ่า
อะไรไม่รู้จัก
ไม่มี ตับเหล็ก
ไม่ใช่
ไม่มี เดือยงูเหลือม
ใช่
ใช่ครับถูกต้อง
ใช่ใช่
พี่เฮียพุ่งยังไวแล้วทำไมไม่กดอ่ะ
นึกอยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่ นึกอยู่
เดือยเดือยงูเหลือมเนี่ยก็คือมหาเสน่ห์นั่นเองนี่จริงๆแล้วมีมาตั้งแต่เคราทองแดงแล้ว
อ๋อ
เอาเหรอ
นะ อ่า
เอาเหรอ
เอาเหรอ
เคราทองแดงนี่เป็นคงกระพันนะครับตับเหล็กก็เป็นคงกระพัน
ผมไม่รู้เลย
เอ้า
นะฮะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เดือยงูเหลือม ต่อจากนั้นมาเดี๋ยวมีหมากทุยรู้จักยังหมากทุย
คุณคุณ
คุ้นๆนะครับ
เดี๋ยวนั้นเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยต้องรู้มากกว่าเขาต้องรู้มากกว่าเขานะ
อันนี้น่าจะรู้ไอ้เขี้ยวเขี้ยวหมูตัน
อ่าอย่างนี้
อ่าเนี่ยชัวร์
อ่าอันนี้มหาอุดนะ
ใช่
เอ่อคดขนุน
มี
อ่ะ
เหรอ
ไม่เคยได้ยินคดขนุนอันนี้ให้โชคคดขนุน
อ่าเห็นไหมมี
คนขนุน
รกแมว
มีมี
ใช่
รกแมวรู้
มีมีมี
ตกแมวมี
เมตตามหานิยมแล้วก็อันนี้กะลาตาเดียว
อ่าชัวร์มี
อ่า
อ่าอันนี้ชัวร์นะฮะเพราะฉะนั้นฝั่งที่ถูกตะกี้ใครกดคุณเชียร์
หนูว่า
เชียร์
คุณสามารถไล่ฝั่งตรงข้ามมายืนขอบสระได้ครับเอาใครออกดีฮะ
คือ
น้องเลยน้องเล่นอยู่คนเดียวเลย
เดี๋ยว จริงเราเราต้องเอาคนที่เหมือนทำให้ถ่วงทีมเขามากที่สุด
นี่
เอาคนที่ถ่วงทีมมากที่สุดออก
ใช่
เนี่ย
ไปก่อน
ถ่วงทีมเขามากที่สุดเดี๋ยวเขาอยู่เนี่ยมันจะทำให้เกมมันไม่สนุก
หัวหน้าทีมนี่แหละไม่ทำอะไร
อ่า
ใช่
ค่ะคุณ tack_pharunyoo ค่ะคุณ tack_pharunyoo ค่ะ
เอ้ย
โอ้ยสุภาพบุรุษจริงๆยืนขอบสระ
ไปยกคำสั่งเออ
ไป
เฮ้ยแต่คุณยังช่วยบอกให้ได้ นะฮะเปลี่ยนหมวดครับหมวดต่อไปหมวดชื่อผี
โอ้โหผีแล้วอ่ะ
มาเอาละสนุกละสนุกละ
ชื่อผีแล้วนะอันนี้ต้องได้แล้วนะ เตรียมตัว เริ่ม ผีตาโขน
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่
กดไปแล้วครับ
ไม่ใช่ผี
และไม่มีใครเพื่อนๆไม่ห้ามผีตาโขน ผิดครับไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผีตาโขนคือประเพณี
ใช่
ไอ้นี่ก็จะ
เป็นประเพณี
เพราะฉะนั้นชาลอต
เนเทศตัวเอง
เนรเทศตัวเองออกจากสา
เย้
แล้วมีความเฮี้ยนกระหือรืออยากเล่นมาก
อยู่ๆเขาก็แต้มต่อให้เรา
ถ้าเรามายืนข้างๆพี่แท็กนี่ได้เลยนะครับเปลี่ยนหมวดอ้าเปลี่ยนหมวด หมวดชื่อประตูชั้นนอกพระบรมมหาราชวัง
โอ้โห
ฮะ เดี๋ยวจริงเหรอเนี่ย
เอาประตูชั้นนอกนะมีเยอะเลยเริ่ม ประตูมณีนพรัตน์
มี
อันนี้ไม่รู้เลยเนี่ยนั่งนั่งงงกันตะไก่ตาแตกเลย
ไม่รู้เลย
มีเหรอ
นะ
ประตูสวัสดิโสภา
อ่ะกดเลยใช่เปล่า
กดเลย
ใช่ป่ะ
ประตู
อันแรกอะมี
จริงเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
ประตูเทวาพิทักษ์
มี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 
อ่ะกดกดกดพี่หมอกดพี่หมอกด
กดแล้วครับ และประตูเทวาพิทักษ์คือ
มี
ถูกต้อง
ไม่กดล่ะไม่กดล่ะบอกให้กด
มันไปไม่มันไปไม่ถึงนี่ไงพี่โก้
มันมีตั้งแต่อันสองแล
จะพยายาม
้ว
อันแรกมีไหม
แล้ว
คุณเชียร์กดถูกต้องเพราะฉะนั้นไล่ออกได้อีกหนึ่งคนครับ
ไล่พี่ป๋องเลย
เนี่ยเฮ้ยพี่ไร้ประโยชน์
ไป ไป ไปเถอะพี่
ฮะ
อ่าตามตามใจน้องสาวค่ะพ่อน้องอยากให้ไปยืนด้วย
โอ้ยดู
เอาล่ะอ้าหมวดต่อไปเข้าข้างฝั่งนี้เลยนะครับ
อิงฟ้าเล่นเลยลูก
หมวดเวทีนางงามที่เคยจัดประกวดจริง
แบงค์ไป
พร้อม
แบงค์ไปอิงฟ้าไป
เริ่ม นางงามระเบิดปรมาณู
อุ้ยเวทีอยู่ไหนอะ
มีมี
เวทีอยู่ไหน
มี เวทีอยู่รัสเซีย
ไม่มี
มี
ไม่มี
ไอ้บ้า
ไม่มี
กดไหมกดไหมไม่กดผมพาไปต่อนะ
ไปต่อเลยครับไม่น่ามี
นางงามกับระเบิด
เฮ้ย
มีมี
มี
ไม่ยัง
มี
นางงามแวมไพร์
มี
มี
ไม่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 เอากลัวกลัวกลัว
ใช่เหรอ
ไม่กดนะครับ นางงามมิสตั้งครรภ์
เฮ้ยตกใจหมด
มี
มีตั้งคันไป ไปเร็ว
นาโกะ
มิสตั้งครรภ์
มี
มี
มีจริงมี มี
มันไม่มี
มี
โกะ
กดไปแล้วนางงามมิสตั้งครรภ์มีไหมครับ
ไม่มีจะบ้าเอ้ย
มี
เฮ้ยมีเว้ย
มีว่ะ
มีว่ะมีว่ะ
เฮ้ยมีเฉยเลยว่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นคุณโก้ครับคุณตอบถูกไล่คนออกได้หนึ่งคนครับ
ไม่นะอย่าเอาอิงฟ้าออกไม่
เชิญเลยครับ
ไม่อย่าเอาอิงฟ้าออก
น้องน้องน้องอิงเชียร์ครับอิงเชียร์ครับ
อิงเชียร์ อิงเชียร์ตัวไวสุดเลยอ่ะมาคุณเชียร์ออกมา หมวดดอกไม้ครับคุณผู้ชมครับมีดอกอะไรบ้างเตรียมตัวนะครับ
ดอกไม้
เริ่ม พ่อค้าตีเมีย
เอาเลย
พ่อค้าตีมี
หมายถึงว่าให้ตีเลยหรือว่า
อะไรวะพ่อค้าตีเมียเจ้าของ
ใครตีเมีย
กดไหมไม่กดนะพ่อค้าตีเมีย
ร้านเปล่า
ส้มสันดาน
ไม่มีหรอก
ส้มสันดาน
มีพี่ฟ้ากดเลยมีพี่ฟ้ากดพี่ฟ้ากดพี่ฟ้า พี่ฟ้า
มีเหรอ
ส้มสันดานมีไหมครับ
มีเหรอ มีที่ไหนล่ะ
มีไง
เราก็พูดพลาด
มีที่ไหนล่ะ
ไม่ใช่นี่เขารอส่งซิกจากนู่นอยู่
มี
เนี่ยเนี่ยเขารอส่งซิกจากนู่นอยู่
เปลี่ยนหมวดต่อไป
ได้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 
อ่า
หนังจีนกำลัง
ได้หนู
ได้ได้
มาเลย
ภายใน
ได้ได้
เออ
มาเลยที่อย่างเงี้ยไม่มี
เตรียม
ได้ได้
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
ก้าวขายยัง
พร้อมแล้วเริ่ม กำลังก้องเกียรติกบฏ
โอ้โห
เออ
เตรียมไว้เตรียมไว้
ชื่อนักมวย
นางวังบัลลังก์เลือด
ไปเลยกดเลยลูกกดกด กด มี
นางวังบัลลังก์เลือดมีไหมครับ
มีเหรอ
มี
มีที่ไหน ไม่มี
ไม่มี
มั่วที่สุดเลยเนี่ย
มี มีตรงไหนนะ
แต่ อยากจะบอกเฉยๆว่าทำไมผู้ชายสามคนนี้ถึงเชียร์
ทำไมคะ
ให้น้องฟิล์มกระโดดกดเพราะนางวังบัลลังก์เลือดคือหนังอาเกาหลีหนังอาเกาหลี
ทำไมคะ
มันต้องคุ้นมันต้องคุ้น
ไอ้แท็กนะนะ
รู้หมดเลย
โอ้ย
การแข่งขันจบเกม ตอนนี้ทีมของคุณแบงค์นำอยู่นะครับสามสิบแปดต่อยี่สิบแปดแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราเข้าไปในบ้านนะครับกับเกมเพลงฮิตผิดเนื้อ
ตบติดตอบเกมนี้คือเออถามว่ายากไหมก็ยากเป็นบางหมวดเจอพี่แท็กค่ะ ความไวเป็นของปีศาจอันนี้คือพี่แท็กวิ่งไวมากแต่สุดท้ายเป็นไง ออกคนแรกค่ะงงมากค่ะ แล้วก็มีอีกหมวดหนึ่งก็คือหมวดหนังจีน หนังจีนกำลังภายใน มันจะมีเอ่อหนังวังบัลลังก์เลือด หนูก็ไม่รู้ใช่ป่ะว่ามันเป็นมันคือหนังจีนหรืออะไรพี่แท็กบอกไปกดเลยไปกดเลยสุดท้ายเป็นอะไรอะหนังหนังอาทุกคน คือโดนหลอกเต็มๆเลยก็เสียแต้มไปค่ะ แต่ไม่เป็นไรเกมหน้าเดี๋ยวเราไปแก้มือกัน อันนี้ชนะชัวร์ๆค่ะ รับรอง